หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เรามา เจ๊ฝนสวยแซ่บซิ่งนะนี่ห่างหายกันไปนานเดี๋ยว เราไปดูน้องฝนแอบมาแอบมาเจ๊เอ๋เจ๊เอ๋เจ๊
มาแล้วสวัสดีค่ะ เร็ว
เจ๊เอ๋
พี่หนุ่มเมืองชล Channel
นี่สวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ
เดี๋ยวมายังไงผมมายังไงเนี่ย
ผมว่ายังไง เดี๋ยวเอาอย่างนี้ก่อน
อ่า
ต้องขอบคุณก่อนนะ อันนี้พี่สาวนะคะ แล้วเพราะว่าสมัยก่อนน่ะ ตรงเนี้ยเมื่อปี 64ฝนมาอยู่ชลบุรีใหม่ๆ ก็คือมาอยู่บ้านนี้แหละบ้านแม่บุญธรรมหลังแรกเลย
อือฮึ
ข้าวแดงแกงร้อนที่อยู่ที่กินกันที่นี่แหละ
อืม
แล้วคราวเนี้ยปี 46 46
46ไม่ 64
พี่ขออนุญาตแป๊บนึงนะ
บอกหวยหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ แล้วคราวเนี้ยเราอ่ะที่ไม่อยากออกบูธจะเห็นพี่หนุ่มจะเห็น FC จะเห็นว่าออกบูธตามจังหวัดอื่นๆ แล้วเราจะไปที5 วัน 7 วัน ซึ่งมันเดินทางค่อนข้างนานเกินไป
อือฮึ
แล้วก็ถามว่าดีไหมมันดีแหละพี่แต่ว่ามันนานมันระยะเวลาคือมันนานเกินไปเราก็เลยแบบ
อือฮึ
มีความรู้สึกแบบคิดถึงซาเล้งคิดถึงลูกค้าที่ชลบุรีเอาจริงๆจนลูกค้าที่ชลบุรีบ่นว่าเมื่อไหร่จะกลับบ้านเราสักทีคนชลบุรีไม่ได้กินร้านชลบุรีแต่คนชลบุรีไม่ได้กินเลยอันนี้มีอยู่จริงเรื่องจริงแต่ต้องขอโทษนะคะแล้วก็ต้อง ยังคิดถึง FC พี่หนุ่มทุกท่านอยู่นะคะก็
แต่ตอนนี้กลับมาแล้ว
ตอนนี้กลับมาแล้วประจำการอยู่ตรงนี้ซอยวัดทองคุ้งนะคะขออนุญาตนะคะไม่ได้สปอนเซอร์นะอยู่ตรงข้ามสินสวัสดิ์ ใช่ไหมตรงข้ามสินสวัสดิ์เลย
อ่า เงินเทอร์โบ
ใช่ไฟแดงเข้ามาขวามือตรงข้ามสินสวัสดิ์เลยประจำการอยู่ตรงนี้พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ละ3วันแน่นอนเลยพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ละ3วันเปิดตั้งแต่5 โมงเป็นต้นไป
มีอะไรขายมั่ง
เหมือนเดิมเลยพี่
เดี๋ยวก่อนนี่คือ
ยกใหญ่เหมือนเดิมปูม้า กุ้งเหมือนเดิมเลยไม่มีแค่ไข่ปลา
ไม่มีแค่ไข่ปลา
ใช่หอยแครงเดี๋ยวหอยแครงอ่ะเราจะเอามาเป็นช่วงๆแล้วแต่น้ำพี่หนุ่มเมืองชลพี่หนุ่มต้องรู้นะช่วงน้ำขึ้นน้ำลงน้ำดีน้ำเสียน้ำอะไรอย่างเงี้ยถ้าหอยดีเราหอยมาถ้าช่วงไหนน้ำไม่ดีเราก็จะไม่เอาหอยมานะคะขออนุญาตลูกค้านะคะพอดี
แล้วข้างๆนั่นอะไรอ่ะข้างๆอะไรน่ะ
ข้างหน้าเหรอคะ
นั่นแหละ
อันนี้เป็นหนูหินค่ะใช่เป็นลูกสาวคนใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยสวัสดี FC พี่หนุ่มลูก
ฮะ เดี๋ยว ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย ว้ายสวัสดีค่ะสวยๆหน่อยสวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ
น้องเป็นแอนนาเบลค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวลิขสิทธิ์
เป็นมัสคอตประจำร้านค่ะ
ได้
นะคะ
นี
มัด
วัด
่
คอต
ดูให้หน่อย
ชุดนี้เท่าไหร่น้องฝน
400เหมือนเดิม
400เหมือนเดิม
ใช่อัปเดตราคา ขออนุญาตอัปเดตราคา
อัปเดต
ฮะ ก็ราคาเดิมไม่เหรอ
อัปเดตราคา ไม่
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ก็จะเป็นตั้งแต่วันที่
วันที่เท่าไหร่
4 เมษายนเป็นต้นไป
4 เมษายนเป็นต้นไป
เอา
ใช่ขออนุญาตกระเถิบเป็น 550 บาท
ปลาร้าไหมพี่
อ๋อแต่วันนี้เท่าไหร่
400
อะไรวะ
แต่ว่า วันเนี้ยวันแรกถ้าคลิปพี่หนุ่มวันเนี้ยมันจะเป็นวันที่3เมษา
แจ้งเลยแจ้งในคลิปไปเลย
วันที่3เมษาถ้าลูกค้ามาวันเนี้ยยำยกใหญ่เรายังขาย400ปกติ
อืม อืม
แต่หลังจากวันนี้คือพรุ่งนี้เป็นต้นไปวันที่4เมษายำยกใหญ่จะเปลี่ยนราคาเป็น550
อืม
บาท
เหรออ่
ใช
ื
น้ำพี่เรา3
ม
จะ 4 ปีแล้วนะ
ใช่ไหม
ทุกอย่างมันไปถึงไหนแล้ว หนูพยายามดึงราคาไว้สุดๆแล้วพี่นะคะลูกค้าขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะเนาะขอบคุณพี่หนุ่มด้วยนะเนี่ยอุตส่าห์ลุกกระโดดจากเตียงมา
โอเค
ป่วยๆอยู่กระโดดมาเลย
น่ารักมาก
เขารอที่ข้าวไม่ไหวแล้ว
บางหิวก็ไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณครับ
อันนี้เป็นยำ
กุ้งสด
กุ้งสด
ยำเลยก็ได้แยกน้ำยำก็มีเหมือนเดิมใช่
พี่ไปแบบนี้นะ
โอ้ยพี่ดูเดือดมากเลยอ่ะอีกนิดโอ้แสดงว่าดูในเพจอยู่เมื่อกี้พี่รีบพุ่งมาเลยใช่ไหม
ใช่กระดกจากเตียงคนป่วยเลย
เฮ้ย
เลยกระดกฮะ
กระโดดกระโดด
หัวคอ
พี่สาวหนูก็ไม่ธรรมดานะเขา
อืม
ขยันยิงมุกนะที่เนี้ย นะคะกุ้งก็แต่กุ้งก็ยัง 100 เหมือนเดิมอานาเบลมานี่ลูกมาคุยกับ
ด้วยเห็นคนนู้นชอบคนนู้นชอบคนนู้นชอบคนนู้น
FC พี่หนุ่ม พี่
ลูกค้า
ปลาร้า
หนูหินค่ะไม่ใช่แอนนาเบลเนาะ
หนุ่ยหิน
นี่ปูม้า
อันนี้ยำปูม้า
ใช่ อันนี้ของเจ้าบ้าน เจ้าบ้านเจ้าบ้าน ของเจ้าที่ของเจ้าที่ โหเมื่อกี้สนุกมากเลยอ่ะพี่หนุ่ม
ปกติพี่หนุ่มก็ชอบยำอะไรคะ
ยำปลาเจ๊ค่ะ
ยำปลาเจใช่ไหมคะ
ใช่ ร้องได้ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่มีลิขสิทธิ์
จ้า
เอาตะหลิวหาย
เอาสลิวหายนี่อยู่ข้างใน
ไม่ใช่
ยำปลาเจไม่ต้องใช้ตะหลิวแล้วมา
เอา
วันแรกเนาะ วันแรกของการกลับมาจริงๆแอบลองไฟไปแล้ว ในเนี้ย2 ชุดนะลูกค้าแต่ก็ยัง100เหมือนเดิมอยู่ แต่ในเนี้ย2 ชุดเพราะว่า เนี่ยเขาอยากทานพี่ชายเขาอยากทานเขารออยู่ด้านในนะคะหิวข้าวมากเลย เอาม่วงเอาแค่นี้พอ ข้าวโพดเยอะหน่อยเอา
อันนี้เป็นยำปูม้า
ต้องลอง ใช่อย่า
ข้าวโพดปูม้า มะม่วงไม่มี
อยู่ข้างล่างจ้า
ข้างล่างจ้า
แม่นแล้ว
ใครชอบอยู่ข้างบนก็ได้นะคะใครชอบอยู่ข้างล่างก็อยู่ข้างล่างใครชอบอยู่ข้างบน
นั่น ตลอดเลยนะลูกค้ามาเรื่อยๆลูกค้าตลอด ใช่
อันนี้ไลน์แมนมารับ
แซลมอนไข่หมึกไข่ปูแซลมอนใส่ไข่หมึกไข่ปู แซลมอนโอเค
แซลมอนไข่หมึกไข่ปู
พี่เดี๋ยวนี้ไม่มีปูปลาดาปลาดาปูปูปลาดาแล้วนะสลับกันไปกันมาเมื่อก่อนเวียนหัวมากเลย
นี่
แซลมอนก่อนเนาะ แซลมอน ขายอยู่บ้านเราก็ได้พี่เพราะว่ามันไม่เสียค่าน้ำมันต้นทุนเราก็จะ
ใช่ใช่
หนูก็จะไอ้นี่หน่อย แซลมอน มะนาวก็เริ่มแพงแล้วนะเมษาเนี่ย
มะนาวเริ่มขึ้น
จำกัดอะไรอ่ะ
ใช่ แซลมอนไข่หมึกแล้วก็ไข่ปู
มันโดนไอ้นี่หรือเปล่าพี่
มันขึ้นว่า ถูกจำกัดสำหรับผู้ชมบางส่วน
มีดหรือเปล่า
ไอ้นี่พี่ไอ้
แซลมอนไข่หมึกไข่ปูถ้ารวมกันอย่างเงี้ย
อ้าวเหรอไอ้นี่ จำกัดบางส่วน
ก็จะเป็น
แบบนี้เท่าไหร่
คนที่เข้ามา
ชุดยกเล็ก
เขาคัดคน
เท่าไหร่นะ
250 250
แต่มันยังไลฟ์ได้ดูใช่ไหมพี่
250
ใช่
มันถูกจำกัดเป็นเวลา10 นาที
ไลฟ์
เพราะว่าถ้ามอนอย่างเดียวเนี่ย 150 ไข่
ไลฟ์ถูกจำกัดเวลา
อืม
รวมก็ยัง200อยู่ ตอนนี้หนูมามีชุดนี้ชุด
ไลฟ์ของคุณไม่มีเสื่อจำกัดใน
อ่า
รวมเล็ก 250 บาท
ได้จักรยาน
ชุดนี้เหมาะ1ท่าน2ให้3ท่าน
จริงๆด้วย
อาลูก ทำไมหรอเอาอะไรจ๊ะ
แอนนาเบลเป็นลิขสิทธิ์ไว้
รวมเล็กใช่ไหม
เหรอ ตายแล้วแม่เจ้า
บอกแล้วว่าหนูก็พอ
แล้วหนูไม่เห็นร้านนี่
ยำเลยโอเค
อันไหนเอ่ยเล็กเนาะ เล็กปลาร้าไหมคะ
เดา
อ๋อ
อันนี้ลูกค้ายำเลยขออนุญาตนะคะ โอ้คิดถึงจังเลยคิดถึง FC พี่หนุ่มจังเลยอ่ะ
ตกลงขายแอนนาเบลได้ไหมเนี่ยไม่ได้
มาแล้วมาแล้วครับ
พูดแอนนาเบลไม่ได้นะ
นี่
เพราะว่า
มันก็ประสบการณ์เนาะ
แบรนด์
อ่าฮะ
เรา
มันบอกว่า
ลองผิดลองถูกไป
แบรนด์
ใช่
แ ambassador
อยากออกก็ไปเดินทางไปหาลูกค้า
ก็เกี่ยวกับอะไรที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ย
แต่ไปแล้วเราไม่ได้เติมน้ำเปล่า เติมน้ำมันไป
ก็ต้องเติมน้ำมัน
แย่เลย
นี่อืม
ก็อีกอย่างหนึ่งพี่เอไม่โฟกัสที่มีดเพราะว่าวัตถุอันตราย
อ๋อ
ระเบิด
มันต้องดูบริบทหรือเปล่าอันนี้คือเขาทำมาครับ
TikTok ไม่ดูอะไรเลย
TikTok ไม่ดู
ไม่ดูเหตุผลมันเอาของตัวเองเป็นหลัก
โอ้ย
ไม่ได้พูด
มาขออนุญาตแซลมอน
อ๋อต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
การชมนะคะ
ต้องใช้จักรยานในการรับชมนะคะ
อันนี้ไม่ใช่ปีโป้นะคะไม่ใช่ปีโป้แต่เป็นโกรธ
รวมแกงแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะแกงนี้เน้นหา
ที่ถ่ายรูปคู่ที่เป็นใส่เกงสีส้ม
250
เหมือนทุกอย่าง
อันนี้เท่าไหร่นะ
250 รวมชุดเล็กค่ะ
250
พรุ่งนี้
ถ้าแยก
แต่งสวยนะ
ก็จะแบบนี้
อ๋อ
นี่ลูกค้ายำเลย
250 จุกๆเลย
ใช่ ใช่ข้าวโพดมะม่วงลองเหมือนเดิมอ่ะพี่ขออนุญาตมา
จุกเหมือนเดิม นี่
หามุมนะ
เอาสิจ๊ะ
โอ้ดูแซลมอนเป็นก้อนๆเลย
อืม
แล้วหนูก็จะสะบัดอย่างเงี้ยลูกเป็นตะคริวอ่ะถึงงั้น
นี่
ถึงอย่างเงี้ย
น่ากินมากทุกคน
แซลมอนแบบฉ่ำๆเลย
นี่ ช่ำๆ
ใช่250ค่ะ
สั่งละกล่องได้เลยค่ะ
ใหญ่ยำเลย
ยำเลยใช่ไหม
ได้ไหม
ช้อนหน่อยลูกช้อนช้อนช้อน
ได้ ช้อนให้ลูกค้าหน่อย
นี่จะพี่
อ๋อ
ใช่ไหม
นี่
ทะเบียนรถ
อันนี้แยกน้ำยำ
4 กไก่ยอ่หญิง
ใช โอเค
นี่จ้ะ
นี่
ทำมาอย่างนี้เลยนะมา
ได้จ้า
รวมเลขข้างหน้าได้เลยนะอ้วน
ลมเล็กลูก
ปลาร้านะจ๊ะ
แบบนี้400 บาทยังไม่จบนะยังไม่จบยังไม่จบ
400 บาทใช่ยังไม่จบ อัปเดตนะหลังวันที่4 เมษายนราคา550
250
บาท
ลมเล็กปลาร้าจ้า
หลังวันที่4 เมษา
ใช่ใช่ใช่
เริ่มต้นวันที่ 4 เมษายน
ก็คือวันที่4หรือว่า
พรุ่งนี้
ไงวะพรุ่งนี้
ก็พรุ่งนี้ไงพี่
ก็พรุ่งนี้วันที่4เป็นต้นไป
4 เป็นต้นไป
ใช่
อ๋อพี่หนุ่มฟุกชิบหายมาวันที่ 400 เลิศ
เออใช่ใช่ใช่เลิศ
เลิศสแมนแตน
เลิศสแมนแตน
<laughs>
หนูอ้วนขึ้นไหม
ใคร
หนูอ่ะ
พี่อ้วน
พี่ว่าหนูอ้วนขึ้นไหม
พฤหัสศุกร์เสาร์ประจำเลยจ้ะ
อ้วนอยู่
ขอบคุณค่ะ
โอเค นี่นะ
นี่แยกน้ำยำ
หมับ
มา
จะมอนกับไข่ก็คุมแล้วคุณ นี่ถ้าอยู่บ้านเราเราก็จะมีแบบนี้ให้
นี่แถมมะนาว
เออเรามีบ้านเราเราไม่ได้ไปกันนี่นะคะขอบคุณ พี่หนุ่มเมืองชล Channel นะคะ ได้ภาพหรือยังอ่ะได้ภาพหน้าปกหรือยังอ่ะได้แล้วใช่ไหมคะ
ได้แล้ว
สั่งได้เลยจ้ะนี่จ้ะนี่
ได้เลยค่ะเนี่ย ลูกค้าก็จะมา
เอา400
ยำเลย
400จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องฝนฝากร้านหน่อยฝากร้านท้ายคลิปหน่อยเร็ว
อย่างเดียวนะพี่
พี่หนุ่มจะไปแล้ว
เอาตอนนี้เลยเหรอคะอ่ะโอเคค่ะฝากด้วยนะคะ
ปลาร้านะคะ พี่จ๋า
พิกัดร้านตรงไหนเมื่อไหร่ขายวันไหนมั่งวันไหนบอกมาเลย
พิกัด โอเค
สรุปง่ายๆให้ได้ใจความ
อ่ะโอเค
วันนี้ยัง 400
พิกัดร้านนะคะโซนนาป่านะคะซอยวัดทองคุ้งซอยวัดทองคุ้งนะคะร้านจะอยู่ตรงข้ามกับสินสวัสดิ์นะคะลูกค้าจ๋าจากแยกไฟแดงเข้ามาขวามือนะคะประมาณ200 เมตร200 เมตรนะคะร้านจะประจำอยู่ที่นี่นะคะพฤหัสศุกร์เสาร์3วันอาทิตย์ละ3วันพฤหัสศุกร์เสาร์ตั้งแต่เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะหมดก็คือหมดเลยนะคะฝากด้วยนะคะหรือฝากติดตามทางหน้าเพจร้านยำแซ่บซิ่งชลบุรีนะคะเพจ Facebook นะคะ ฮัลโหลขอบคุณค่ะ
โอเคครับน้องวัดขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะเพิ่มเติมกับพี่ฝนอาจจะถ้าปักหมุดตรงนี้เลยค่ะร้านทำเล็บ Nail Studio NAIL Studio นะคะปักหมุดที่ Google Map ได้เลยนะคะเพิ่มเติมจากพี่ฝนนะคะขอบคุณฝากร้านยำแซ่บซิ่งเหมือนเดิมขอบคุณค่ะ
โอเค
ฝากร้านค่ะลูก
วัด ฝากไปแล้ว
เร็วพูด
ฝากร้านยำแซ่บซิ่งด้วยนะคะขาย
เออ
ชื่ออะไรคะ
ที่ ตลาดหัวหินค่ะ
เออ เออ โอเค
ขอบคุณค่ะ วัดฝากลงข้างล่างครับ
ยกใหญ่ยกใหญ่ อันนี้ของพี่
จะเปิด